สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากิน ยำยำเมจินะคะรสช็อกโกแลตค่ะ
พี่เห็นเจ็บคอเลยพี่เลยไม่อยาก
ช็อกโกแลตนะคะ
ชีวิตดีขนาดไหนนะครับที่อิจฉาเขาเนี่ย
อร่อย
ดูเฟซบุ๊คมาเด็กโอ้โหดูมันลงแต่ละคนเนี่ย
อันนี้ค่ะรสช็อกโกแลต แล้วก็มีนี่ค่ะ รสสตรอเบอรี่
รวมหัวกันกินมาดิ
นี่ดูมีรสชาเขียวเล่นครับมีรสชาเขียวรสเขียว
อันนี้รสอะไร
รสชาเขียวมา มานี่รสชาเขียวจำไว้นะจำไว้มาจำไว้ มามี
โอ้โหขอบคุณเลยงดงาม
อันนี้รสชาเขียวค่ะ
ดูกันใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนม เดี๋ยวว่าแบรนด์เนมเลยมือสองแล้วก็อยู่ใน มือแปดแล้วพี่เนี่ย มือแปดได้น้อง
สามรสนี้ให้ทายรสไหนอร่อยที่สุดนะคะแม่ค้าชอบรสนี้ค่ะรสช็อกโกแลต
แล้วก็นี่ ไป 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 ไป